ครับวันเผด็จก็ จากอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ ซ้อมอยู่ที่ ลูกสวน แถวพระรามสอง ส่วนนพเก้านี่ อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสมหาแถลงอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ถัดจากคู่นี้จะเป็นคู่เอกนำรายการในช่วงแรกนะครับท่านผู้ชมครับ คู่เอกในช่วงแรกนั้นจะทำการแข่งขันห้ายกนะครับ เพชรแสนสุขโชติบางแสนเจอกับนพชัยปอเพชรไข่แก้วพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับ
คู่นี้เป็นมวยใหญ่นะครับร้อยสามสิบสามปอนด์ โอ้โหพี่แบนไอ้
เป็นไง
วันพระเด็จนี่นกฮูก เต็มเลยฮะด้านหน้า
<laughs>
<laughs> ด้านล่างด้วยครับ แข้งขวานี่โอ้โห งามๆเลยครับ
อ่า
แผ่นหลังด้วยครับ นี่ฮะมูซาครับ
เป็น เป็นนักชกประเภทชอบเรื่องของศิลปะบนเรือนล่าง
พี่มูซาลูกสวนครับ ใช่ครับ นักมวยหลายคนนะสักอะ
ฮะ
สักแบบเนี้ย
อืม
ครับ
เป็นความชอบส่วนตัว
ก็รูปรูปแบบก็จะแตกต่างกันไปครับ
ครับ
แฟชั่นนะนะครับ
คุณสุนนท์สนใจจะสักมากไหมฮะ
เนี่ยดู <laughs> ครับฮะ มูซามูซา
อ่านะ
ครับ ต่อยระดับแชมป์นะ รายเนี้ย
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มวยคู่นี้เวทใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับแน่นอนว่าอาวุธนั้นหนักแน่น ถึงใจแน่นอน ยกที่หนึ่งครับ
แดงวันพเด็จ แม่ชื่อนี่ผู้พันวิทย์เลยนะวันพเด็จอ่ะโอ้โห อ่ะชื่อดีครับชื่อดีครับ
ไม่รู้ว่าดูอยู่หรือเปล่านี่สิ
<laughs> ผู้พันวิทย์ ซ้ายกับขวาอีกหนึ่งคู่เลยนะเอาแล้วครับโอ้โห
นะฮะ
โอ้โหและและและมวยซ้ายนี่เอาชนะมวยขวาไปสองคู่แล้วพี่แบน
คู่ อ่าฮะ
ครับ
คู่นี้นี่ช่วงของนพเก้าฝ่ายน้ำเงินนั้นสูงยาวกว่านะครับได้เปรียบอยู่เล็กน้อย แต่ลำหักลำโค่นนั้นอยู่ที่วันพเด็จครับรวมถึงกระดูกการผ่านมวยด้วย
นพเก้าเป็นทหารอยู่ที่ ค่ายพ่อขุนผาเมืองนะครับ
ครับ แข่งซ้ายออกมาแล้วครับนพเก้าเมื่อสักครู่นี้อ้าว เขาบอกว่ามวยทหารส่วนมากร่างกายจะแข็งแรงครับ เจาะยางไปทีหนึ่งครับโอ้โหดังเพี้ยเลย
ระเบียบวินัยนี่เป๊ะครับ ฮะ
ดูครับวันเผด็จแข้งขวามา ไปมายังไม่เข้าครับเจอสวนคืน เกมยังชิงจังหวะกันอยู่ครับสำหรับมวยคู่นี้
วันเผด็จนี่เก่งกำปั้นขวาแน่นเลยครับ รอรอเนี่ยรอลูกบวกครับวันเผด็จ
อ่า โอ้โห
โอ้ยฮุกซ้าย โอ้ยครับอะไรครับจุกชุดของวันเผด็จ อ่า โอ้โห
โอ้ โดนแล้วมีอาการเมาให้เห็นนะครับนพเก้าเมื่อสักครู่นี้วินาทีทองของวันเผด็จมาแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ อ้าวฟื้นหรือยังถึงตอนนี้ฟื้นหรือยังนพเก้า
ฟื้นต้องต้องฟื้นบนเวทีนะครับ <laughs> อย่าอย่าไปฟื้นอย่าไปฟื้นด้านล่าง อ้าวแทงสวนไว้ครับ ดูแล้วน่าจะฟื้นแล้วนะพี่แบนนะ
อ่าน่านะฮะ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
โอ้โหครับแข้งขวาดังเพี้ยเลยครับโอ้โหเตะขวาต่อยขวานี่อันตรายจริงๆครับวันเผด็จ
เนี่ยก็รอก็รอรอรอบวกนะครับตอนนี้กลับกลายเป็นนพเก้ารอบวกบ้างครับ วันเผด็จผ่อนเกมนิดนึงฮะ เบาเกมลงมานิดนึงนพเก้าดีซ้ายสูง
อ่า
เตะซ้ายติดบังปลายยกครับขวาคืนมา
แตกแล้วนะครับ โอ้โหมีแผลแตกเกิดขึ้นมาแล้วครับหางคิ้วขวานะครับของทางด้านนพเก้าโอ้โหมวยทั้งคู่เช็คเรื่องของฟันยางต้องใส่ให้ครบถ้วนนะครับ ยกที่สอง มาแล้วครับ อ้าวมา ยกนี้ต้องเน้นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับนพเก้าเดินเข้าหาอาศัยความใหญ่บดเข้าไป ทำไง นี่ครับออกแข้งนำไปก่อน เตะซ้ายเข้าไป
นี่ครับสาดซ้ายยาวครับนพเก้า ก็จะ เร่งเครื่องขึ้นครับยกนี้ เน้นอาวุธที่ตัวเองถนัดมากขึ้นครับ
อือหือ
ซ้ายแข้งซ้าย เตะขวาสวนมา วันเผด็จ นี่ครับแข้งขวาครับวันเผด็จ เตะแล้วฉากออกแล้วบวกหมัดกันเอาละครับเกมตื่นเต้นขึ้นครับตอนนี้
อ่า เกมเปิดมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับตอนนี้เดินเข้าหาครับนพเก้า ดูว่าวันเผด็จอยู่ยังไงโหนลงมาโหนลงมาตีได้ไหมยังตีไม่ได้ครับอ้าวกรรมการแยกออกมา
เลือดจะมีปัญหาหรือเปล่าครับ พยายามที่จะเอานวมนั้นโอ้
โอ้
ยครับบวกกันแม่เสียหลักด้วยครับ โอ้โห กองเชียร์มุมแดงนี่เสียวไส้เลย หัวใจจะวายเลยครับอ้อบัตรของ นพเก้าเร็วขึ้นครับจอยางมา ค้ำแทง จับใช้เหลี่ยมครับทางด้านวันเผด็จของคอบนของแล้วแทงซ้ายครับแทงซ้ายทีหนึ่ง หักเหลี่ยมหมุนครับ โอ้โหเสียบขวาตรงๆครับทางด้านวันเผด็จ
นะแยกออกมาครับ เลือดไหลออกมาเรื่อยๆนะครับเมื่อสักครู่นี้แต่ว่ายังไม่เป็นปัญหาให้ทางด้านนพเก้ามากมายนัก นี่ครับดูครับดูจังหวะ footwork ของวันเผด็จนี่แสดงว่าวิ่งมาเยอะซ้อมมาดี อ้าว ต
โอ้วันเผด็จีนี่แกจะฟันเข้าเปิดบาดแผลให้กว้างขึ้นนะพี่แบน
อ่า
เพื่อที่จะให้กรรมการยุติแล้วจะดูดูแผลก่อนนะครับ
น่านะ
พยายามเปิดบาดแผลให้กว้างครับ
อ้าว
นี่ฮะ ทีบครับไม่ปะทะครับค้ำแทงวันเผด็จชกแบบฉาบฉวยตีหัวเข้าบ้านครับ ชามโอ้ยครับหมัดแรกกันครับ ทั้งหมัดทั้งศอก
เดินครับต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับนพเก้าแหมแต่ว่าตอนนี้ได้ใจนะครับวันเผด็จ ถือว่าชกอยู่ในเกมของตัวเองทีบสกัดอีกทีหนึ่ง ดันล้มลงไปครับ ลุกขึ้นมา
ลูกแบบนี้ต้องระวังด้วยนะพี่แบนลูกแบบเนี้ย
ฮะ
อ่าบางทีบางครั้งกรรมการอาจจะมองว่าอ่าฟาวก็เป็นไปได้นะ
ครับ
ต้องดูให้ให้ดีๆครับ
ถีบสกัดเอาไว้ไม่ให้เข้าดิสเบรกสวยงามหมดยกที่สอง
ได้รับการตอบรับดีนะจากต่างชาติ
ครับน่าก็น่าจะมีข่าวดี
ครับ อ่า <laughs> ครับครับครับมีข่าวดี
ในเร็วๆนี้ว่าอย่างนั้นนะอ้าว ตามกันต่อครับยกนี้ยกที่สามแล้วนะครับนพเก้าทำอะไรต้องรีบทำแล้วครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นรอง บุกบุกเข้ามา เสียบเขาเอา จับแล้วต้องตีให้ได้ครับเขย่าอย่างเดียวไม่ได้แต่งตัวนานก็ไม่ดีแยกออกมา
ดูยกนี้แล้ว สามนาทีจะ ไล่ทันไม่ทันทันไม่ทันครับ แม่แผลแตกนี้ก็ โอ้โหลูกนี้ back kick ครับ back kick ครับ
โอ้โห
ฮะ
แม่ครบเครื่องนะฮะ วันพเด็จ มาวันนี้นี่ชกได้ออกอาวุธตามที่ตัวเองดังใจนึกมานะฮะ ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกวันนี้นี่ตามใจปรารถนาเลย
วันพเด็จก็เคยเคยต่อยรายการวันนะพี่แบนวันพเด็จเนี่ย
เออ ฮะ
ต่อยมาสามครั้งแล้ว <laughs> ครับ
โอ้
รู้สึกจะเคยได้โบนัสด้วยนะ
นะฮะ
วันพเด็จเนี่ย
เออไม่ธรรมดาครับ
เออ ครับ
อือหือนะกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับเมื่อสักครู่นี้ของวันเผด็จ เริ่มที่จะคุมเกมได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้ว เอา เน้นมาด
โอ้โหต้องหาจุดเปลี่ยนให้ไวเลยครับ
นี่ครับทำทำแล้ววนออกทำแล้ววนออกครับไม่เป็นเป้านิ่งครับ
นพเก้า
อาวุธนี่เลือกออกเลยฮะ เนี่ยฮะลำตัว อ่า
สเต็ปขาดีมากครับ วันพเด็จ นี่ฮะได้ได้ทั้งลุกทั้งรับเลยครับตอนนี้ลุกลุกแล้วครับ
ครับ
อ่า มั่นใจครับมั่นใจว่าอาวุธของคู่ต่อสู้นั้นหยุดตัวเองไม่อยู่ครับ
ครับ
เดินชนเลยครับ ฮะ
นักมวยที่ซ้อมดีหรือซ้อมไม่ดีครับสิ่งหนึ่งที่ดูได้ชัดก็คือจังหวะการยืนนะครับ ถ้าหากว่าถ้ายืนเต็มเท้ามานะฮะอันนี้นี่ถือว่ายังยังซ้อมได้ไม่ดีนักต้องยืนแบบเขย่งเขย่งอย่างเงี้ยนะฮะ สามารถที่จะ เคลื่อนไหวออกได้ตามใจปรารถนานะว่างั้น
เมื่อสักครู่นี้ลูกลูก back kick นี่ นักมวยไทยไม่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 ค่อยเห็นนะ
ไม่ค่อยใช้กัน
จะเห็นต่างชาติเนี่ยลูกนี้ลูกนี้เหมือนกัน ศอกกลับแบบเนี้ย นับถอยหลังเลยครับ แม่แผลแตกนี่มีผลนะ
นะฮะ
พี่แบน
นั่นแหละครับ
นักมวยมันภาวะพะวงอ่ะ สังเกตจะเอานวมเช็ดอยู่ตลอดเวลาเลยเอานวมป้ายเอานวมเช็ดนวมเช็ดอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ ครับ ส่วนหนึ่งก็กลัวว่าเลือดจะเข้าตาว่างานเถอะ
And ladies and gentlemen, your winner from the red corner, วันเผด็จ เอ็น เอฟ ลูกสวน.